สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะมาดูกันเนาะว่าเดือนสุดท้ายของชาวราศีธนูนี้จะเป็นยังไงกันนะคะ ในเรื่องของความรัก ก็เดือนก็อย่างที่ปูเน้นกันทุกคลิปเนาะว่าดวงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ปูอยากให้คุณมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ ชาวราศีธนู มวลอิทธิพลความรักโดยรวมของคุณเนี่ย มันจะเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณรู้สึก เหนื่อยกับภาระหน้าที่การงานมากเกินไปนะคะ หลายคนเนาะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ชาวราศีธนูเป็นชาวราศีธาตุไฟ เป็นคนทำงานเก่งนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง หลายคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนเป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการนะคะ หรืออยู่ในระดับตำแหน่งระดับสูง ก็จะมีการจัดการ มีความรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย ปูมองว่าหลายคนเนี่ยตกจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ที่เราทำงานค่อนข้างเยอะ เราไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จมากกว่าเนาะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันก็เลยจะเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาสักเท่าไหร่นะคะ มันจะมีปัญหาให้แก้ตลอด มีอะไรที่ปรับจูนกันค่อนข้างยากนะคะ โดยที่เราก็พยายามอยู่แล้ว เราก็พยายามมากๆที่จะแบบปรับตัวเข้าหาเขา พยายามที่จะหาเวลาไปให้เขา แต่มันเหมือนกับว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ สามใบนี้เนาะ เป็นไพ่ไม้ทั้งนั้นเลยนะ ทั้งห้าเจ็ดสิบเนี่ย มันจะเป็นแบบ เป็นไพ่ไม้เท้าของการที่มีปัญหา มีงานเยอะ แล้วก็มีงานหนัก เป็นเดอะแบกของทีม อาจจะเป็นเดอะแบกของความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าความรักในช่วงเวลานี้ยังไม่เติมเต็มให้กับคุณนะคะแล้วคนคนดี <laughs> พ่อตัวดีของเรานะคะ หรือว่าคนดีคนเดิมของเราเนี่ย เขาก็ยังมีความใจร้อน มีความคิดมาก แล้วก็ยังมีความที่แบบ เขาเรียกว่า โมโห หงุดหงิด น้อยใจนะคะ เราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาให้เขาใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาเขาก็พยายามที่จะแบบประคับประคองความสัมพันธ์เต็มที่เหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อมันไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็ต้องก็ เราก็ต้องยอมรับอะว่ามันก็ท้ายที่สุดมันก็อาจจะต้องมีการแบบ ห่างเหินกันไปในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เพราะว่าได้ไพ่แปดไม่แปดถ้วยเข้ามาเนาะ พอมันเป็นไพ่แปดถ้วยเราจะรู้สึกเลยว่าความรักครั้งเนี้ยมันไม่ได้เติมเต็มเรา มันไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกสบายใจหรือเรารู้สึกอยากที่จะอยากไปต่อ เราอยากพักความรักสักครู่นะคะ แล้วก็แบบอาจจะเดินไปหา ในทางที่เหมาะสมกับตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะ มันจะเป็นมวลอิทธิพลของความรักที่ว่า เออ ก็พยายามเต็มที่แล้วนะ <laughs> ทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็ต้องถอยออกมาค่ะนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่สี่ไม้เท้า ได้ไพ่เก้าเหรียญ เด็กถือดาบ แล้วก็สิบ สิบถ้วยนะคะ อีกใบหนึ่งอ่ะสิบเหรียญ จริงๆคนโสดเป็นคนโสดที่ค่อนข้างที่จะโสดแบบมีความสุขนะคะ อืม เป็นช่วงจังหวะของการที่เป็น เป็นมีความสุขกับการที่เป็นโสดมาก ด้วยความที่คุณอย่างที่ปูบอกว่าไพ่ ไพ่อิทธิพลของคุณน่ะ มันเป็นไพ่ของการทำงานหนัก และไพ่ของคุณยังเป็นไพ่แบบตัวตนของคุณในช่วงเวลาเนี้ยได้ไพ่หกไม้เท้าเข้ามา เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงของการที่คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกพราว รู้สึกภูมิใจในความแบบประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองนะคะ มันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกแบบในช่วงหนึ่งเดือนเนี้ย ในเรื่องของความรักคนโสด ปูคิดว่าคุณก็ยัง ยังมีความสุขกับการเป็นโสดต่อไป แต่มันจะมีหลายๆคนโสดไม่จริง โสดในที่นี้ก็โสดไม่จริงในที่นี้หมายถึงว่าโสดมีคนคุยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังแบบไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นเป็นคู่รัก อาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็น partner มีคนคุยมีคนออกเดท แล้วทุกอย่างอ่ะมันคุณจัดการคุณควบคุมได้ งานการคุณรู้สึกว่าคุณงานยุ่งใช่ไหม แล้วก็คุณไม่ได้มีความไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาคนนั้นเขาก็โอเค เขาก็เข้าใจคุณนะ อาจจะมีการงอนบ้าง มีการอะไรบ้าง แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ตรงเนี้ย อยู่เป็นแบบ เขาเรียกว่าที่พักพิงทางใจให้กับคุณอยู่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ช่วงเวลาเนี้ยคนโสดก็เลยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า อิ่มเอมใจ มีความสุขใจ แล้วก็ความสบายเนื้อ ความสบายใจ ความสบายกระเป๋าเกิดขึ้นนะคะ หรืออีกในหนึ่ง คนโสดที่โสดสนิทจริงๆมันจะเป็นช่วงของการที่คุณโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของงาน ซึ่งคุณก็สำเร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่คุณแบบโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง ซึ่งในเดือนนี้ สำหรับชาว ชาวราศีธนูเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบมีเงินเต็มกระเป๋านะ แล้วก็มีความสุขความสบายใจ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ท่องเที่ยวไปต่างประเทศ อาจจะครอบกับครอบครัวคุณก็ได้นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบว่า เออ กลับไปหาครอบครัว มีการเปย์ มีการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างแบบ มีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่ง จังหวะดีๆของชาวราศีธนูที่ ที่เลือกที่จะโสดต่อไป แล้วก็มีความสุขกับการเป็นโสดนะคะ อืม คือมันเป็นการโสดที่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ถ้ามันมีความรักแล้วมันไม่ดี คุณก็เลือกที่จะไม่มีดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่แบบว่า เออ พอมันไม่มีความรักแล้วคุณไปแบบโฟกัสในเรื่องของงาน แล้วงานมันมั่นคง มีความเจริญเติบโตหน้าที่ในเรื่องของงาน แล้วก็มีเงินมีทองใช้ มีความสบายใจ คุณก็รู้สึกว่า เออ แค่นี้มันก็พอแล้วอะ มันก็สบายใจมากๆแล้วนะคะ มันเลยก็ยังไม่ได้แบบไปโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เนาะ คนโสดได้ religious factor นะคะ ได้ไพ่ flirt playfulness codependency นะคะ และหลายคนอย่างที่ปูบอกว่า ด้วยความที่ช่วงเวลาเนี้ยเราไม่มีเวลาในการแบบโฟกัสใครในโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนี่ย ไพ่มันก็เลยมาแบบว่าอยากให้คุณแบบ เออ ก็ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสมากนักในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้ามีใครสักคนเข้ามาคุยก็ให้คุณ flirt แล้วก็ให้คุณสนุกไปนะคะ ในเดือนนี้คุณได้ playfulness กับ The Fool เข้ามาเนี่ย ผมก็มองว่ามันก็เป็นช่วงของการที่เราอาจจะเริ่มต้น มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจจะได้เริ่มต้นแบบ การแบบไปเดท ไปเดทหรือรู้จักคนใหม่ก็ได้ เพราะว่ามันก็มีแบบอัศวินถือดาบเข้ามา มันจะเป็นลักษณะของการจู่โจมนะคะ มีการเข้าไปออกเดทกันไปเที่ยวกันรู้จักกันนะคะ มีการ flirt กันทำให้เรายิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม <laughs> รู้สึกแบบเออมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันยังมีเรื่องของการที่คุยกันแล้ว มันยังมี ไม่เข้าใจ มีปัญหาหรือมีความรู้สึกถึงการที่มันยังระแวงในความสัมพันธ์อยู่ ไพ่ก็บอกว่าก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็ถือว่าแบบปล่อยผ่านไปแล้วก็รอคนใหม่ที่มันใช่เข้ามาดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดของชาวราศีธนูเนี่ยในในช่วงเดือนธันวาคมมันจะเป็นโมเมนต์ของการที่แบบว่าอย่างที่ปูบอกเริ่มต้นเลยว่าคุณก็แฮปปี้กับการโสด ถ้าใช่ก็คือใช่ใช่ก็อยู่ต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ไป ฉันขอไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินของฉันดีกว่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ มันเป็นมันเป็นช่วงเวลาของความสบายใจจริงๆนะคนโสดเนี่ย คนคู่นะคะ คนคู่ได้ไพ่ห้าดาบ หกดาบ อืม สิบเหรียญ สองไม้เท้า แล้วก็หนึ่งไม้เท้า คนคู่เนาะ บรรยากาศความรักนี่ก็คืออย่างที่ปูบอกเลยนะคะ ว่ามันอยู่ในช่วงของการที่คุณโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มันเลยทำให้แบบคุณมีปัญหากับคู่ของคุณ และปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันสะสมมาได้ระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วคุณก็รู้สึกว่า มันไม่สามารถแก้ได้คุยอะไรกันไปก็ถูกจับผิด ถูกระแวง ถูกตีความไปอีกฝั่งหนึ่ง ถูกเข้าใจผิดตลอด มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่างานฉันก็เยอะแล้ว งานฉันก็วุ่นวายแล้ว ฉันยังจะต้องมาแบบปวดหัวกับในเรื่องของความรักอีกหรอ คุณเลยตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกมันไม่ปลอดภัย รู้สึกเหนื่อยนะคะ ทีนี้ใน มันก็ยังได้ไพ่สิบ สิบเหรียญเข้ามาเนี่ย การได้ไพ่สิบเหรียญปูก็ยังมองว่าพวกคุณสองคนก็ยังมีความมั่นคงกันอยู่นะ ยังมีความแบบเขาเรียกว่าอาจจะทำกิจการร่วมกันก็ได้ หรืออยู่กันเป็นครอบครัว มันยังมีแบบ ความ ความมั่นคง ความรู้สึกที่มันซึมลึก อยู่ มีความผูกพันกันอยู่นะคะ นะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้ในเมื่อถ้ามันมีปัญหามากนักเนี่ย คุณก็เลยแบบเออขอห่างกันสักพักดีกว่านะคะ เพราะว่าพอมันได้ไพ่หกถ้วยกับไพ่ขอโทษค่ะ มันได้ไพ่แปดถ้วยกับไพ่ หกดาบเข้ามา มันยังเป็นของการที่ move on ของการเดินไปข้างหน้าของการที่จะ หยุดของการที่จะหนีออกจากความสัมพันธ์ที่มันอยู่ตรงนี้นะคะ ยุติความสัมพันธ์ มีการตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ เกิดขึ้น ไม่อยากที่จะรั้ง ไม่อยากที่จะยื้ออะไรไว้แล้วนะคะ ทีนี้แล้วถ้าในในความรู้สึกของตัวเขาล่ะ ของคู่ของเราล่ะ คู่ในที่นี้จะหมายถึงคู่กรณีทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนคุย คนจีบ เป็นแฟนคู่หมั้น หรือแบบคู่แต่งงานที่อยู่กินกันเป็นครอบครัวแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไร ถ้าคุณมีคู่กรณีนะคะ ปูจะถือว่าคุณเป็นคู่ มีคู่หมดนะ สิบถ้วย King of Swords Wheel of Fortune The Sun รักสามเศร้าปะเนี่ย อือหือ เพราะว่าในคู่กรณีของคุณเนี่ย ปูรู้สึกว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ ยี่หระกับคุณสักเท่าไหร่นะ เหมือนเขาก็จะไปมีความสุขในส่วนของเขาอะค่ะ นะคะ เหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้ตอนนี้เนี่ย พวกคุณสองคนอะปูมองว่ามันเป็น เป็นลักษณะของการที่มีปัญหามาได้ในระยะหนึ่งแล้วใช่ไหม แล้วท้ายที่สุดพอมันแบบตัดสินใจที่จะ move on ตัดสินใจออกจะไปโฟกัสในชีวิตของตัวเองเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็แฮปปี้กับสิ่งที่ตัวเองเลือกอะค่ะนะคะ ตัวคุณเองก็ตัดสินใจจบความคาราคาซังนี้ ตัวเขาเองเขาก็ตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขนะคะ ดีไม่ดีในช่วงเวลานี้ปูคิดว่าเขาก็น่าจะมีคนคุยของเขาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันได้สิบ สิบถ้วยเข้ามานะคะ ใน ใน part ของเขาเนี่ยปูคิดว่าเขาเองก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ ที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาทำให้แบบเขารู้สึกสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ปูมองว่าตัวคุณกับตัวเขาอะการได้ไพ่แบบ หกเหรียญอะมันยังมีการที่อาจจะยังมีการพูดคุยกันปรึกษากันหรือการให้ความช่วยเหลือ support กันอยู่ แต่ว่าในแง่ของความรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นเฉกเช่นคนรักเนี่ย ปูมองว่ามันก็น่าจะมีการยุติแล้วก็ตัดสินใจที่จะจบ แล้วอะค่ะนะคะ หลายคนน่าจะจบจบมานานแล้วเนาะ แต่ว่ายังมีความรู้สึกผูกพันหรือมีอะไรที่มันคาราคาซังกันอยู่ เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมเนี่ย ปูมองว่าคนที่มีคู่อะก็ตั้งใจที่จะจบแบบบริบูรณ์ จบแบบว่าตัดใจจบแบบเดินออกมาจบแบบ move on เลยนะคะ ขอไพ่ Oracle ไพ่ Oracle บอกว่า Heart to Heart Conversation นะคะ Keep an open mind Trust Honeymoon Pay attention to the red flag นะคะ ไพ่ Oracle เข้ามาเนี่ยก็จะบอกเลยนะคะว่าในการตัดทุกการตัดสินใจเนี่ยอยากให้พวกคุณสองคนลองคุยกันก่อนนะคะ ลองเปิดอกเปิดใจคุยกัน แล้วก็อย่าไปคาดหวังในความสัมพันธ์ อืมนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ สัญชาตญาณตัวเองด้วย อย่าหลอกตัวเองนะคะ หรือว่าอย่าไปแบบ เขาเรียกว่าอย่าไปกล่อมตัวเอง อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ และไพ่ฮันนีมูน ถ้าคู่ไหนมีปัญหาและก็อยากที่จะไปกันต่อ ปูก็แนะนำไพ่ก็แนะนำนะคะ ว่าให้ลองแบบเปลี่ยนบรรยากาศไปทงไปเที่ยวดูบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดี แต่ว่าทีนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในแง่ของความรักความสัมพันธ์มันได้ heart heart to heart conversation และ keep an open mind แล้วก็ trust เข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า เคลียร์กันตรงๆ เปิดอกเปิดใจและอย่าคาดหวังนะคะ อืม มันจะหมายถึงว่า keep an open mind คืออยากให้คุณเปิดใจให้กับความความรัก หรือคนของคุณนะคะนะคะ ว่าอย่าไปแบบคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นใน บุคคลในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่แค่ได้คาดคิดก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าไปตัดสินว่าการที่เขาเป็นคนแบบนั้นจะแปลว่าเขาไม่ดี เนาะ Heart to Heart Conversation ค่ะ มันก็จะเป็นการที่แบบเปิดอกเปิดใจคุยกันคุยกันตรงๆ สรุปตัดจบเพื่อที่เราจะได้ move on ไปในทางที่เราเราสมควรจะไป ไม่ใช่มันมาแบบคาราคาซังกันหรือยังพัวพันกันอยู่ มันจะเป็นลักษณะของการคุยกันชัดเจนว่าแต่ละคนตอนนี้มันอยู่ใน status อะไรสถานะอะไร และเราต้องการอะไรนะคะ ซึ่ง ไพ่บอกว่าอยากให้คุณเชื่อนะคะ อื เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อในสถานการณ์นะคะ ว่ามันจะทำให้คุณแบบเจอกับความจริง เชื่อในความจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณ move on ต่อไปได้ดีนะคะ นะคะ Pay attention to the red flag เข้ามากับแบบ เจ็ดดาบ อะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกในตอนนี้ที่มันเป็นสัญชาตญาณของ ของความแบบเอ๊ะขึ้นมา คุณนึกออกไหมสัญชาตญาณเอ๊ะที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมัน มันจะมีความลับที่แตกอ่ะมันเขาเรียกว่าโป๊ะแตกเนาะมันจะมีความลับที่มันแดงขึ้นมาแล้วมันจะมีการโป๊ะแตกเกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอาถึงเวลาที่คุณจะต้อง move on สักที ก็ จากที่มันตัดสินใจจบมานานแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะยังแบบคาราคาซังกันอยู่อาจจะมีการที่แบบว่าเขาเองก็ยัง support เราเราก็ยัง มันก็เลยเป็นการยืดเยื้อนะคะมันก็เลยยังไม่ไม่ได้ตัดกันขาดสักทีแต่มาในเดือนนี้ปู่มองว่าสำหรับชาวราศีธนูนะคะอาจจะมีการตัดสินใจที่จะ move on เราอาจจะไปรับรู้อะไรสักอย่างหนึ่งคุยกันตรงๆแล้วก็ตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะนะคะเราอาจจะไปรับรู้เราก็ได้ว่าเขาอะมีคนใหม่เรียบร้อยแล้วเขากำลังมีความสุข อะไรพวกนี้อืมมันก็เลยทำให้เราแบบตัดใจได้ง่ายขึ้นเดินออกมานะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ